สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูไก่กันอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆ มาเรียนรู้ในหน่วยโลกของแมลง ในชื่อเรื่องว่า ชื่อของแมลงค่ะ เด็กๆ พร้อมกันหรือยังคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆ มารู้จักชื่อของแมลงกันก่อนเลยค่ะ ตัวนี้ก็คือแมลงเต่าทองค่ะ ต่อไปก็จะเป็นแมลงปอค่ะ ต่อไปก็จะเป็นผีเสื้อนะคะ สวยงามมากเลยใช่ไหมคะ ต่อไปอะไรเอ่ย มดค่ะ มดก็ถือว่าเป็นแมลงเหมือนกันนะคะ ต่อไปก็เป็นผึ้งค่ะ มาหลายตัวเลย ต่อไปก็จะเป็นตัวต่อค่ะ จะมีลักษณะคล้ายผึ้งนะคะ แต่ว่ามีพิษมากกว่าค่ะ ต่อไปก็จะเป็นหนอนนะคะ หนอนก็จัดเป็นแมลงเหมือนกันค่ะ และนี่ก็เป็นแมลงสาบค่ะ น่ากลัวมากเลย ต่อไปเป็นจักจั่นนั่นเองค่ะ ไปดูตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไปก็คือ หิ่งห้อยนั่นเองค่ะ หิ่งห้อยจะอยู่บนต้นไม้ มีแสงสว่างสวยงามค่ะ ตัวนี้คือตัวอะไรคะเด็กๆ อ๋อ แมลงวันนั่นเองค่ะ และตัวต่อไปก็คือ ตั๊กแตนค่ะ ตัวต่อไปก็คือยุงค่ะ และตัวสุดท้ายแล้ว นั่นก็คือแมงมุมนั่นเองค่ะ เด็กๆรู้จักชื่อของแมลงกันแล้วนะคะ นักเรียนสังเกตได้ว่าแมลงนั้นจะเป็นสัตว์ตัวเล็กๆ ซึ่งมีหลายชนิดมากเลย แมลงบางชนิด มีปีก บางชนิดก็ไม่มีปีกนะคะ บางชนิดก็ให้โทษและบางชนิดก็ให้ประโยชน์นะคะ เด็กๆ เด็กๆเคยสงสัยไหมว่า แมลงบางชนิดใช้ชื่อเรียกว่าแมง เช่นแมงมุม แมงป่อง เป็นเพราะว่าสัตว์เหล่านี้มีแปดขานั่นเองค่ะ ส่วนแมลงที่มีหกขา ก็จะเรียกชื่อเป็นแมลงเหมือนเดิมค่ะ สำหรับวันนี้เด็กๆได้รู้จักแมลงต่างๆมากมายแล้วนะคะ คุณครูขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย